เมื่อวานนี้ที่กระทรวงศึกษาธิการมีการจัดแถลงข่าว นะการจัดงานวันเด็ก ภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุขนะ Smart Kids Happy Future นี่นะ The Classroom for Future
อืม
ห้องเรียนแห่งอนาคต
ค่ะ
นะก็จะมีของขวัญจุใจฮะกว่าแสนชิ้น
อากระทรวงศึกษาธิการ
โอ้โห
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
อืม
นะแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล
ค่ะ
นะผู้ช่วยรัฐมนตรีคุณศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติฮะ
อืม
แถลงเมื่อวานนี้นะครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม นะคำขวัญวันเด็กปีนี้นายกนะให้คำขวัญมาแล้วทุกโอกาส คือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
อืม
ทีนี้กระทรวงสากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จัดงานฉลองวันเด็กเป็นประจำนะทุกปีฮะ
อาศึกษา
มาปีนี้ก็คอนเซปต์เรียนดีมีความสุข Smart Kids Happy Future
ค่ะ
นี่ นะใครที่จะเดินทางไปร่วมงานนะจะมีกิจกรรมมากมายฮะมีของแจก นะ
อืม
แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียน
ค่ะ
นะเอาไปเสริมให้กับเด็กๆได้ใช้งานได้จริงก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะ
กระทรวงศึกษาก็บริเวณถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยนะ วันเสาร์นี้ค่ะ
คือกิจกรรมหลายๆอย่างปีนี้ดูคึกคักนะ
อืม
ปีใหม่เขาดาว
ค่ะ
นะ ลอยกระทงมาแล้วแล้วก็มาวันเด็ก
อืม